แม่แรงลม 80 ตัน คันบังคับมี 3 ทิศทาง ขวามือขึ้น ซ้ายมือลง ตรงกลางคือหยุด มีตัวเสริมความสูง 2 ตัว คือ 7 เซนครึ่งและ 4 เซน หมุนขวาคือการขึ้น หมุนซ้ายมือคือการลง